อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะอ่ะสวัสดีค่ะเมษา มาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะเรานะคะสวัสดีนะคะวันแม่นั่นเองนะคะสำหรับวันแม่ปีนี้นะคะเรานะคะก็อยากจะทำคอนเทนต์นะคะเกี่ยวกับ จัสมินนั่นเองนะจัสมินก็คือดอกมะลิของเรานั่นเองจัสมินมีหลายสายพันธุ์มากคือจัสมินส่วนใหญ่เนี่ยก็จะปลูกในเอเชียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะเป็นที่แบบโด่งดังมากและเราจะบอกว่าทำไมต้องจัสมินนะจัสมินเนี่ยเป็นดอกไม้ที่กลิ่นนะคะค่อนข้างหรูหรานะคะ เออลองสังเกตดูว่า ทาง Chanel เอย Dior เอยนะคะมักจะเอานะคะจัสมินนะคะไปเป็นส่วนผสมหลัก ของกลิ่นนั่นเองเออลองสังเกตดูนะคะ น้ำหอมของ จัสมินเนี่ยก็จะมีตั้งแต่หนักนะคะไปจนถึงเบาสบายเออเรานะคะวันนี้นะคะเมย์จะพูดถึงจัสมินเก้ากลิ่นนะคะวันนี้จัสมินเก้ากลิ่นที่อยู่ในหอมน้ำหอมของหลายยี่ห้อนะคะแบรนด์ต่างๆนะตั้งแต่หวานฉ่ำเลยนะคะจนถึงเบาสบายสะอาดโปร่งๆนะคะวันนี้นะคะวันนี้เก้ากลิ่นจริงๆมีเยอะกว่านี้นะคะมีเยอะกว่านี้แต่เราเอามาให้ เฉพาะ ที่เรามีนะวันนี้เก้ากลิ่นนะคะเราแนะนำเรียงเลยดีกว่านะคะเรียงตามหวานมากนะคะไปหวานน้อยแบบโปร่งโปร่งใสๆเลยดีกว่าเออโอเคไหมโอเคไหมโอเคอ่ะวันนี้นะคะเริ่มตัวแรกเลยนะคะจากนะคะ Serge Lutens นะคะ Serge Lutens นะคะตัวนี้เลย Fleur d'Oranger นะคะ Fleur d'Oranger กลิ่นของเขานะก็จะเป็นจัสมินหนักๆหน่อยนะคะจัสมินที่มีความ woody นะคะมีความนุ่มหวานฉ่ำนะคะเอ่อออกมานะคะตัวนี้ออกมาในปี สองพันยี่สิบสาม เอ้ย สองพันสาม นะแล้วก็คุณ Serge Lutens เนี่ยก็จะเป็น The Idol ของฉันนะเป็น The Idol ของฉันเลยเพราะว่าเขาเป็นช่างแต่งหน้านะคะแล้วเขามี มีแบรนด์นะคะน้ำหอมเนี่ยเป็นของตัวเองเออแล้วก็แต่ตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคุณคริสโตเฟอร์เนี่ยเป็นคนปรุงนะเป็นคนปรุงนะมีความคลาสสิกมีความเป็นคุณนายนะคะเป็นคุณนายแพงๆเนี่ยจัสมินแพงๆนะ อืม อืมมีความนุ่มหวานมีความ woody ขึ้นมานะคะมีความ spicy เล็กๆนะคะ เราคิดว่าความมีความ spicy รองรองเจือเจืออะไรอย่างเงี้ยนะจากตัวนี้นะคะจาก Serge Lutens นั่นเองเออ Serge Lutens ตัวนี้นะคะ อ่ะโอเค หวานฉ่ำมาก หวานฉ่ำมากนะคะ มีความ spicy มีความ woody เล็กๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่า อ่า โอเค ต่อไปนะคะ ตัวที่สอง ตัวที่สองแล้วกันนะคะ ตัวที่สองเราให้ตัว My Way นั่นเองนะคะ Armani Giorgio Armani My Way นะ ตัวนี้นะ อืม อ่ะเธอดูน้ำเขานะ น้ำเขาจะแบบมีความแบบให้ดูในฉากขาวๆแล้วกันเนาะ อ่ะดูนี่อ่ะ นี่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ไม่นานมานี้เมื่อประมาณสามปีที่แล้วนะคะ มีความ white floral มีความ jasmine มีความ tuberose เหมือนกันนะคะ jasmine ที่มีความ tuberose มันก็จะหวานหวานฉ่ำๆนะคะ มีความวานิลานะคะ ลองสังเกตดูว่าอาร์มานี่เนี่ยเขาจะเอาน้ำหอมที่เกี่ยวกับ jasmine เหมือนกันนะคะ เพราะว่าบ่งบอกถึงความหรูหรา ลองไปสังเกตดูนะคะ เรามันบ่งบอกถึงความหรูหรานั่นเอง อืม อืม ตัวนี้ก็จะแบบว่ามีความสดชื่นเจือเจือปนๆมานะคะ อาร์มานี่ อืม หอมมาก หอมสดชื่นนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นเบอร์กามอตผสมอยู่ด้วยนะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่สามนะคะ ก็คือตัว ซี เค นะคะ Calvin Klein Beauty นั่นเอง อุ้ย ตัวนี้นะ โอ้ดูสิ ตัวนี้นี่เป็นแบบ Talk of the Town นะ ออกมาใหม่ๆ คือเป็นน้ำหอม White Floral Jasmine ที่มีความแบบโอมะลิฉ่ำมาก มะลิฉ่ำเวอร์นะคะ แล้วคือราคาดีมาก ขวดสวยมาก เราเธอดูขวดก่อน อืม ดูขวดก่อน อ่ะ ดูนี่ ดูขวด ดูขวดก่อนนะฮะ อ๋อ มีความมะลิฉ่ำวาวมาก แล้วคือราคาดีมากนะคะ เคยใช้หมดไปแล้วขวดหนึ่ง แล้วก็ซื้อมาอันนี้คือแบบ <laughs> spare สำรองนะคะ อืม โอ้ เป็นมะลิที่แบบว่ามีความ floral มีความ musky ใช้ง่าย คือสาวๆชอบแน่นอนนะคะ ตัวนี้สาวๆชอบแน่นอน มีความ jasmine เด่นมากที่ไม่ได้หวานฉ่ำ แต่เป็น jasmine ที่แบบสะอาดสดชื่น ตามสไตล์ ซี เค เขานะคะ ก็คือหอมมากตัวนี้นะคะ เราอยากให้ทุกคนไปลองไปตำนะ เพราะว่ามันหอมมันฉ่ำมันสะอาดนะคะ เขาทำออกมาดีมาก แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้นะคะ ซี เค นะคะ อ่ะโอเค ตัวต่อไปนะคะ ก็คือตัว Dior นั่นเอง Jasmine Des Anges นะคะ ตัวนี้ โอ้ยไม่อยากจะบอกว่าตัวนี้ชอบมาก ชอบจนแบบ เนี่ย อ่ะ ชอบจนแบบว่าซื้อเจลอาบน้ำมาใช้ด้วยนะคะ ตัวนี้ชอบมากแบบมันหรูหรา มันแบบสบายนะคะ มันมีความ floral ที่มีความ fruity อยู่นะคะ ดอกไม้แบบ โอ้ มันดี มันดี อืม นะคะ floral นะคะ jasmine ที่มีความ fruity อยู่นั่นเอง ตัวนี้นะคะ มันมีความผู้หญิงผู้หญิงเนาะ แล้วก็มีความแบบ คือไม่ปลอมอะเธอ มันไม่แบบกลิ่นมันแบบ feel แบบธรรมชาติ jasmine จริงๆ อะไรอย่างเงี้ย โอ้ตัวนี้นะคะ จาก เอ่อ ตัวนี้เป็นคอลเลกชัน Maison นะคะ จากบ้าน Dior นั่นเองนะคะ Jasmine Des Angel นะคะ มันจะมีความ fruity อยู่ด้วยนะ เราชอบมากนะคะ ตัวนี้ชอบมาก ต่อไปนะคะ ตัวที่ห้านะคะ ก็คือ Pure Poison เองนะ ตัวนี้เป็น floral เป็นดอกไม้แนวแบบ มีความ citrus นะ อุ้ยหอมสดชื่น ชอบมาก อืม โอ้ เป็น jasmine ที่สะอาดมาก ฉันอยากให้พวกเธอดม ใครไม่มีนะไปตำ แล้วคือดีมาก อืม ให้ดูเลย นะคะ jasmine ที่ดีมาก แบบ อันนี้คืออากาศร้อนๆก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้ในวันที่แบบ โอ้ยตายแล้วเหงื่อฉันเต็มไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็คือใช้ได้เลยชอบมากนะคะ เป็นแบบ คือเหมาะกับชื่อมากคือ Pure Poison แบบ jasmine สะอาดสะอาดนะฮะ jasmine สะอาดสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้นะคะ ออกมาปี สองพันสี่ นั่นเองนะ ของ Dior อีกแล้ว แล้วก็คือเป็นน้ำหอมที่ perfumer แบบดังอย่างคุณโดมินิกนะคะ แล้วก็คุณโอลิเวอร์เพานะฮะ เป็นคนที่แบบปรุงอีกแล้วนะคะ โอ้สดชื่นสะอาดมากนะคะ โอเค ตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็นตัวที่หกนะคะ ก็คือ Modern Musk นั่นเองนะคะ จาก Estee Lauder โอ้ กลิ่นนี้นี่คือชอบมาก อันนี้คือตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองที่ เอ้ย ขวดที่สองนะคะ ที่เราใช้นะ Modern Musk นะคะ โอ้ หอมมาก อืมอ๋อเป็น white floral แบบ white floral อ่า musky นะคะ เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสาม นะคะ สองพันสิบสาม เป็นตัวที่แบบเราว่านะคะ Estee เนี่ยทำน้ำหอมออกมาแล้วก็คือปังทุกกลิ่นนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็น jasmine ที่มีความลิลลี่นะคะ honeysuckle นะคะ แล้วก็เป็นแบบมีความ musky หน่อยๆนะคะ สะอาดสะอาดนะคะ เป็นแบบผู้หญิงมั่นใจนะคะ เป็นแบบ เป็นแบบหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบนักธุรกิจ อืม นะคะ โอ้ยแบบแพงๆเลยอะเธอกลิ่นเนี้ยชอบมากนะคะ Modern Mousse นะคะ เออ Modern Mousse ค่ะ อ่ะ ตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ เจ็ด นั่นเองนะคะ ของเราก็คือ Dior นะคะ Parfum de Dior ตัวนี้เป็นตัวที่ออกมาน่าจะปีนี้นะคะ เป็นออกมาปีนี้หรือเปล่า ใช่ ปีปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง นะ เป็นน้ำหอมแนวแบบ floral green อืมสะอาดสะอาดสะอาดสะอ้านนะคะ floral green floral citrus อะไรอย่างเงี้ย เป็น jasmine ที่แบบเบาสบายเปรียบเสมือนน้ำก็บอกมาอย่างนี้นะคะ เออ perfumer ก็เป็นคุณฟรานซิสนะคะดามาชีนั่นเองนะคะ คนนี้ก็จะเป็นเอ่อ perfumer ประจำ Dior เหมือนกันนะคะ jasmine นะคะกลิ่นหลักๆของเขาก็เป็น jasmine นะคะ Green Note Honeysuckle นะคะ Magnolia แล้วก็ Neroli นั่นเองนะ เป็นแบบ jasmine ใสๆ ใสมาก แล้วเขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นน้ำของเขาอ่ะ เป็นน้ำนม แล้วก็เป็นน้ำหอมที่ปราศจากแอลกอฮอล์ เออ เป็น เป็นน้ำนมอ่ะ เป็นใครแพ้แอลกอฮอล์นะ มาใช้อันนี้ คุณดีมาก คือแบบเป็นน้ำหอมที่เราชอบมาก แล้วก็คือหัวสเปรย์ดีมากนะคะ หัวสเปรย์นุ่มมาก นุ่มมากนะคะ เออ โอ้ ดีมาก ชอบมากนะคะ อ่ะ โอเค ตัวนี้ก็คือตัวที่ แปด นะคะ ก็คือ Jasmine Sambac จาก Chloé นั่นเอง ตัวนี้เลย Jasmine Sambac จาก Chloé นะคะ อืม เป็น jasmine แบบใสมาก ใสปิ้ง ปิ้ง โอ้ย เสียงไม่ได้เลยอะใสปิ้งนะคะ อืม แต่ว่าความทนเขาก็ไม่ได้ทนมากนะคะ เป็นแบบ floral จ๋านะ เป็น jasmine ที่มีความเขียวๆ green green นะคะ ประมาณนั้นสำหรับคอลเลกชันนี้นะ ชอบทุกกลิ่นนะคะ อ่ะ โอเค อ๋อ อันนี้ตัวแถมดีกว่านะคะ ตัวที่ เก้า ตัวแถมก็คือ Jo Malone นะคะ White Jasmine and Mint นะคะ White Jasmine ตัวนี้ก็ส่วนตัวนะ เราว่ามันเป็นความ jasmine ที่มีความเขียวมากนะคะ ตัวนี้นะ ไปลองดมกันดู Jasmine and Mint Cologne จาก Jo Malone นะคะ อืม อืม มีความเขียวมาก แบบ มีความสมุนไพรหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะอืมนะคะจาก Jo Malone นั่นเองนะคะจริงๆกลิ่นมะลิก็เด่นๆก็จะมีอีกเยอะแยะมากมายนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ โอเลนลิแกนโตเกียวนะคะจากซาร่านะคะ วี เอส Jo Malone นั่นเองนะแล้วก็อีกกลิ่นอีกกลิ่นนะคะที่ดังมากก็คือ Alien Mugler นะคะจาก Mugler นั่นเองนะแล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะเป็นตำนานกลิ่นมะลิที่โด่งดังมากจาก Estée Lauder ก็คือ Beyond Paradise นั่นเองนะเออพวกนี้นะก็จะเป็นแบบโอ้เป็นตำนานมากนะคะกลิ่นมะลิที่ตำนานสุดๆนะโอเคหวังว่าทุกคนนะคะคงชอบคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะใครนะคะใครชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้เมย์หน่อยนะคะกดไลค์ให้ด้วยก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ชอบมาก